สวัสดีครับ แม็กนะครับจากช่อง Mcford วันนี้แม็กพามาชมสต็อกรถนะครับที่บางนา ลูกค้าถามมาว่ารถเรามีเยอะพร้อมส่งมอบไหม เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่ามีเยอะขนาดไหนนี่ให้ดูบรรยากาศก่อน นี่ก่อนจะเดินนะ รถเยอะขนาดนี้และก็มีทุกรุ่นทุกสีทุกคันนะครับ ดังนั้นไม่ต้องรอสามารถนะครับมาดูรถได้เลยที่สต็อกของเรานะครับแม็กนะครับจะประจำอยู่ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นั่นเองมาชมกันว่ารถเรามีรุ่นไหนบ้างนะครับอ่ะบรรยากาศนะครับก็จะกลางแดดแบบนี้เลยนะครับจะ ขวามือผมนะครับ Raptor สองจุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้จัดโปรอยู่เหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะคันที่สองไม่ใช่ Raptor นะ Sport นะครับ ดี บี แอล Sport นะ ตอนนี้จัดโปรเหลือ แปดเก้าเก้าเท่านั้น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าหรือใครอยากจะจัดคันนี้ก็ได้นะครับกับ Everest ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเทรนนั่นเอง หนึ่งสามสี่เก้า เหลือเอ่อหนึ่งสามเก้าเจ็ด เหลือ หนึ่งสองสี่เก้า เท่านั้นนะครับ นี่นะครับคือล็อกแรก ยาวยันนู่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Everest Sport Special Edition นะครับ ตัวสีบรอนซ์มีโชว์ สีขาวมีโชว์นะครับ พอทำออกมาแค่สองสีเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้ ฝั่งขวาเป็นตัว V ตัว Wildtrak นะครับ Everest Wildtrak นั่นเองนะ มีทุกสีนะครับ Raptor ใครขาดอยู่สีขาวพร้อมส่งมอบนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับนี่มาดูคันนี้นิดนึง ลูกมาว่าขาดไหม เห็นไหมครับ แคป เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเอตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล Plus มีอยู่นะ สีขาว เอ็กซ์ แอล Plus นะ เกียร์ธรรมดา พร้อมส่งมอบใครหาอยู่นะครับทำโปรพิเศษให้นะครับ เยอะมากๆ เอามาดูรถต่อไปนะครับ เราจะเราจะพาชมนะครับ บรรยากาศรอบๆ นี่ติดริมน้ำเลยนะบรรยากาศก็มีเรือวิ่งนะครับ ที่ดำนะครับ เขียวอย่างเดียวอ่ะโมเดลใหม่ครับกับ สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส หก เอ ที ราคาปกติ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน ตอนนี้เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้นะครับ เอ็ม เอส อาร์ ที นะครับ อยู่ที่ร้านเจ็ดนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จอดคู่มากับเจ้า Raptor นะครับ นี่ Raptor สีเดียวกันเลยหล่อๆ รถใครขาดนะครับที่นี่มีนะครับ เห็นไหม Raptor สีเทาเรียงเป็นตับเลยครับ เออ นู่น เห็นไหมสองข้างทาง <coughs> เยอะมากๆนะครับ Wildtrak ใครหาไม่ได้ พร้อมส่งมอบเหมือนกัน Wildtrak นะครับ เออ นี่ เอ็กซ์ แอล เอส สีดำนะครับ มีให้นะครับ อ่ะ นี่เรียงยันนู่นเลยนะ Raptor นะครับสองข้างทางนี่ก็เป็น Raptor อ่ะมาพอมาชมอีกรถหนึ่งนะครับ อ่ะมาเลยรถสุดท้ายนะครับ ใครบอกว่ารถเราไม่พอมาดูนะครับนี่ ล็อกที่ สาม ล็อกที่ สี่ นะครับ อ่าสามกับ สี่ นะครับ เรานะครับเอาเจ้า สี่ ประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส หรือ Sport นะ เรียงยาวตรงนี้ไปเลย แล้วก็ฝั่งขวานะครับ จะเป็น Everest ทุกรุ่น เรียงยาวไปเลยนะครับ มีทุกโมเดล ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หรือดูคลิปนี้ชอบใจพิมพ์เบอร์โทรหรือ ID Line ไว้เดี๋ยวติดต่อกลับไปยังไงวันนี้ฝากสต็อกรถที่นี่ด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ